นี่ครับผมบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
สวัสดีครับ น้องฝนบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
ครับผม พาพี่น้องไปทางไหนพรานฝนมื้อนี้
โอ้ เก็บเห็ดปาล์มคือเก่าเลยพี่น้อง มีแต่ไข่มันพี่น้อง ฟังเนาะ
เอาเห็ดปาล์มคือเก่าครับผม
กำลังออกพี่น้อง จนยังเก็บไว้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไข่หลายตัวนี้
ครับผม โอ้ย หนัก
พอได้เก็บพี่น้อง พอได้เก็บครับผม โอ้ย กำลังเป็นไข่เลย
หน่วยใหญ่ครับผม มีแต่การ
งามงามพี่น้อง งามอยู่ครับผม มา มีอีกบ่พรานฝน
โอ้ย มีอยู่นะ สองหน่วย
โอ้ย ยังเหลืออีกตัวนี้ พอได้เก็บตัวสั่นนี่
สองหน่วยไปเลย โอ้ย กำลังเป็น
งามงามครับผม
กำลังเป็นไข่พอดีนี่ เอามาเก็บนี่ก็บานทิ้งแล้วนี่
คือว่าแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มาเลาะเบิ่งกันมันบานครับผม บานก็เฒ่าถิ่มซื่อๆ พี่น้อง
เจ้าเมื่อวานที่เป็นต้นน้ำหมากครับผม
บานก็ได้ ถิ่มละล่าครับผม ต้องมาเลาะเบิ่ง โอ้ ปลูกหญ้า หญ้าคืออ่อนแท้นี่พรานฝน ก็เป็นต้นนั้นอ่อนวะ ฝนหรือฝนแฮงวะนั่นบ่นี่ ลำต้นพวกเป็นแต่แข็งแรงแท้ เลาะดูขามดูฟังนะ มีอยู่บ่ เกิดบ่
ตกอยู่บ้านเดี๋ยว
ของผมเนาะ ติดตามไปเลยครับผม ยังไง มีอยู่บ่ มีบ่ มีไข่มันอยู่บ่ ออกหลายบ่
มันเห็นแล้วบ่ใหญ่บ่ คือเก่าอยู่พี่
<laughs>
ตัวสุดเอาเมื่อวานก็ยังใหญ่อยู่
ครับพี่น้องติดตามไปเลยครับผม เอ้ยพี่น้อง มีแต่ไข่พี่น้องมื้อนี้ครับผม ยังเห็นตัวดอกอยู่
กินแต่ไข่ครับผม กินแต่ไข่
เป็นคักเถอะวะ
โอ้ คืออะไรนะ
มีแต่ไข่มันทั้งนั้นเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้
ลองสิบานเลย
ตัวแรกในบานเลยนะพรานฝนเนาะ
โอ้ย บาน
หรือบานหรือดอกใหญ่กว่าเก่าวะ
โอ้ บาน
ตัวแรกในบานเลยติ
นี่ ผมจะออกดอกแล้วนี่
โอ้ มื้อนี้มีแต่ไซส์งามๆ เลยพี่น้อง ไข่ตะมุตะมิเลย
มีแต่ไข่ มีแต่ไข่
โอ้โหนะ นี่ก็มีแต่ไข่มันครับผมนะ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ก่อนละพี่น้อง
ดอกน้อยปะไว้บ่ ใหญ่หน่อยเนาะ
ฝากไว้มันเมาอีกครับผม นะ ข้างใต้
โอ้ ทางใต้
คือเขานำดินพูได้นี่
มา มาครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับผม เก็บเห็ดปาล์ม ไข่พี่น้องมันนะ ซุมน้อยๆ นี่ปะไว้เนาะพรานพล
เอาไว้ซะก่อน
ให้มันใหญ่เนาะ นะพี่น้องเบิ่งครับผม มีแต่ไข่มาครับผม
แต่ไข่
ออกแต่ฝั่งนั่นเนาะพรานพล ฝั่งนี้บ่ออกเลย ออกแต่ฝั่งเดียวมัน
ดอกมันก็ได้
เราเบิ่งเห็ดปาล์มครับผม มาซุมื้อก็พอได้กินซุมื้อครับผม รับเห็ดปาล์ม
โอ้ ดอก ดอกเลย
ลี ตัวลีอยู่ใต้ดินมัน
ดอกมันเนาะ
เอา โอเค ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ออกซุมื้อเนาะ โอ้ สามดอกตัวนี้ สามสี่ดอกตัวนี้ เป็นไข่หรือเป็นดอกแล้ว
กำลังขึ้นดอกเลยพี่น้องเอ้ย
สามดอกสี่ดอกครับผม ออกดีขนาดเลยพี่น้องเห็ดไหม
ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้มันนั่นเลย
โอ้
ทางวัดป่า
ทางออกดีขนาดเลยครับผม ไปพี่น้อง ตามไปเลยครับผม เลาะไปหาเบิ่งทางใต้พร้อมมันละ สิออกบ่
ยังบ่ใหญ่เลย
โอ้ มักต้องมาเป็นหมากวะฮะ
ไข่นี่เกิดเท่าน้ำดิน
จากอันจากหน่วย โอ้ งามอยู่ครับผม ซ้ำนี่กำลังสิบาน แรงพอดีบานเลยครับผม มีบ่พรานพล
นี่บานแล้วพี่น้อง
ดอกเดียวเนี่ยบ่ อยากบานแล้วครับผม ซุมนี้มันเฒ่ามา ซุมนี้มันเฒ่าเบิดครับผม
ฟังพอดีครับ
ไปไปเลาะเบิ่งดู โอ้ เฒ่าเบิดพี่น้อง เสียดายมากครับผม
สองไข่ สามไข่ โอ้ พี่ดิ ข้างใต้พี่ดิ หกไข่
โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่
หกไข่ เจ็ดไข่
บานบ่ออก หลายไข่อยู่ครับผม ตาสะออนพี่น้องเอ้ย เป็นตากรอบๆ ดีขนาดเลย
เกิดใต้ดินเลย
โอ้ ปรุงดีขนาดเลย ลังสินั่นด้วยนี่ ลังสิเป็นดอก มา มาพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันครับผม
เกิดทำดิน
นี่นะ
ครับผม
เป็นสามดอกเลย
โอ้ย
เป็นดอกแล้วนี่ ตัวแรงในปวงเลย
ต้นแรงก็บานเลยแล้ว
ตาสะออนพี่น้อง มีผู้ใดมาเบิ่งครับผม บอกให้น้องแบงค์มาเบิ่งก็บ่มาเบิ่ง เห็ดให้มันออกซุมื้อครับผม เห็ดนี่ เห็ดปาล์ม
ต้องมาเฝ้าเด้
ตัวคนบ่ได้มาเลาะเบิ่งมัน บอกมาเอามากินก็บ่มาเอานะพี่น้อง ปาไปมันถิ่มมันซื่อนะ เน่าถิ่ม ยังได้มีบ่ทางนะ เปื่อยเบิด
ฝนตกใส่เปื่อยเบิด
ฝนแฮงตกดุปานนี้
สองไข่
หึ ตกแน่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
สองสามไข่ตัวนี้
โอ้ กระเทือนเว้ย
หอมด้วย ตื่มกัน
โอ้ พุ่นนะ โอ้ ไต่พุ่นนะ สูตรใดอีกนี่
กำลัง กูเบง กำลังนั่นบ่ กำลังเป็นขาวๆ ไข่ขาว
ใหญ่เด้
หึ
ใหญ่เด้สำนักอะไร
บ่ เป็นสีขาวซั่น ว่ามันแม่นสอง มีสองไข่ บ่แม่นตัวนั้นพี่น้อง
ดีใจ
นะครับผม ขาวชมพูนี่
เกิดเพราะน้ำหยาน่ะ
ปานเห็ดเฟืองเห็ดอันนั้นเลยบ่ แม่นไข่มันบ่เพิ่นเด้อ
ไข่น้อยๆ มันเต็มมาหยาอยู่พี่
ไข่น้อยก็หลาย
เราต้อง
เฮ็ดจั่งใด
ปาด
ตัดตัวหลาย
ตัดเอาสูงๆ นี่โห
ขนาดเสื้อน้อย ไข่น้อยยังหลายครับผม
สิน้อยก็ปะไว้คือเอาพี่น้อง
กินได้อยู่บ่ซ้ำนี่พันฝน
ได้
ยังเป็นสีขาวเลยครับผม ไข่มัน
ตัวแซมสีดอกใหญ่เลยนี่
ตัวแรง ตัวแรงน่าจะนั่น น่าจะปรุงออกมา ไข่ขาวงามขนาดเลย
นี่แม่นเบิดเลย จุดปวดนี่ขาวๆ ด้วยนะเนี่ย แม่นเบิด
โอ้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  พอได้เก็บพี่น้อง นั่นเราเอาเบิดของว่าที่ได้หลายคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้
ถึงนี่นะพี่น้อง บ่ได้มา บ่ขาด อาหารแลงเฮา
เลาะเบิ่งข้างใต้ครับผมพี่น้อง ป่านี่ เก็บผักบุ้งพร้อมนะพันฝนเนาะ สะออนเว้ย งามว่ะ บุ้งก็ได้ ผักบุ้งผักหนามเฮาแหล้ว มีบ่ บ่ออกบ่ไข่มันนี่
เอ้ย ถอนไปแล้ว
เอ้ยดิ
อู้ เจ้าฟาง
ดิพี่น้องเอ้ย ไข่มันก็ได้
โอ้ยน้ำท่วมเสื้อมันแล้วนี่
อื้อหือ
น้ำ
ฝนตก
พายุเข้าพี่น้องเอ้ยตกหลายมื้อแล้ว
โอ้ได้หลายได้พันผลได้ทางเทิงก็มีได้
มีบ่
ดิ
บ่ได้แก่ได้ถอนอีกแล้วพี่น้อง
ออกอยู่พี่น้องไข่มัน มีแต่ไข่เลยครับผมมื้อนี้ พุ่นน่ะ ดีดอกงามๆใส่งามๆเลย น้ำท่วมมันน้ำมันสวกบ่ละพันผุดมาเนี่ย
โอ้มันก็เน่าแล้วเสื้อมัน น้ำท่วมเลย บ่ได้กินแล้วพี่น้องบาดนี้กินตรงมันบ่ท่วมพุ่นละ
น้ำท่วมน้ำมาแล้วครับผม
แห้งออกหลายซะล่ะมองน้ำท่วมก็ได้
มีบ่ทางนะ นี่ครับนี่บางทีก็มี
มีบ่
มีอยู่เด้
โอ้ย
บ่ได้เจ็บพี่น้องเจ็บเนาะบ่ได้เจ็บครับผม
บ่ได้หน่อยตัวสั่น
มีแต่ไข่มาครับผมพี่น้องมื้อนี้ เอาเอ็ดเมนูหยังกินล่ะอยากแซ่บพี่น้องเอ้ยสำหรับเผ็ดนี่ครับผม
สิบ่ได้อยู่บ่นี่20 บาทอยู่บ่นี่
ไม่ได้ได้ฮะ ได้อยู่ได้
20 บาทมีคนซื้อแล้วเนาะ จักดอกล่ะ
ดอกหนึ่งว่ะ
เป็นต้นน้ำหมากเนาะ หมากปาล์ม
20 บาทได้อยู่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วพี่น้องเบิ่งโกกพี่น้อง
เบิ่งผลงานเฮาพี่น้องป่านนะครับผม เกือบเต็มกระตาหน่อยพี่น้อง
ได้อยู่พี่น้อง20 บาทอยู่นี่
มีแต่ไข่มาครับผม เอาพี่น้องยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ทีมงานเฮาสิหาอยู่หากินแบบไรครับผม รับคลิปนี้กับบ่าวบึงกาฬพาเลาะกล่าวไว้เท่านี้ก็ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ